ดวงการเงินของคนเกิดวันจันทร์ในเดือนเมษายนจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับผมเต้พลังใจจากช่องพลังใจดูดวงนะครับในช่วงเมษายนนี้เป็นพลังงานแห่งความกตัญญูนะดังนั้นเนี่ยในช่วงเดือนเมษากลับหาพ่อหาแม่ญาติพี่น้องของเราเพื่อเสริมสร้างความสุขเสริมสร้างพลังใจก็ย่อมเป็นสิ่งที่ดีอยู่ด้วยเช่นกันนะครับและที่พลาดไม่ได้เลยนะครับในคลิปนี้คลิปการเงินนะครับเราก็จะมีไพ่น้องใหม่นะครับสองชุดเลยนะครับอย่างที่เห็นอย่างโดดเด่นนะครับด้านหลังที่เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับเป็นไพ่สิทธิกริยะนะครับจะเป็นไพ่ที่มีความหมายเกี่ยวกับเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์การสื่อเรื่องของพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์การสื่อในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับเป็นการที่เรามาเสริมในเรื่องของพลังงานนะครับจะดูคู่กับไพ่ยานโลกนะและไพ่เล็กๆน่ารักน่ารักนะครับก็จะเป็นไพ่พักใจซึ่งทางทีมงานคุณเต้พลังใจและรวมถึงคุณเต้พลังใจด้วยนะร่วมกันสร้างไพ่พักใจนี้ขึ้นมานะครับเพื่อจะเสริมพลังงานในเรื่องของการกระทำต่างๆได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในคลิปเดือนเมษายนนี้นะครับเราก็จะมาดูในเรื่องของการเงินนะครับว่าเงินช่วงนี้เราจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วโชคลาภของเราหรือโชคของเราเนี่ยจะโดดเด่นไปทางด้านไหนนะครับสิ่งที่เราควรที่ต้องระวังในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินโชคลาภต้องระวังเรื่องอะไรนะ และสำคัญเลยนะครับเลขมงคลนะเลขมงคล Lucky Number จะเป็นเลขอะไรเสริมดวงในเลขตัวไหนและจะเสริมเราได้อย่างไรมาดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะครับในเรื่องของการเงินจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับสำหรับคนเกิดวันจันทร์ดูซิอดีตเกิดอะไรขึ้นนะครับในเรื่องของอดีตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่เรา หาเหตุผลหาช่องทางหารุ่งทางลู่ทางในเรื่องของการจัดการการเงินต่างๆให้มันครุบครอยมากยิ่งขึ้นนะครับอาจจะต้องมีการใช้สติปัญญาใช้ความรู้ทักษะต่างๆนาเพื่อจะให้การเงินมันไม่รั่วไหลที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะอ่ะปัจจุบันล่ะปัจจุบันไพ่ขึ้นว่าสิ่งที่เรากระทำมันย่อมเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการที่เราหาทางออกในเรื่องต่างๆแต่มันก็ยังเกิดปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นในปัจจุบันอยู่บ้างในเรื่องของการเงินดังนั้นแล้วเนี่ยมันต้องมีการแก้ไขมีการจัดการในปัจจุบันให้ดีมากยิ่งขึ้นเพื่อจะไม่ให้เกิดปัญหาที่มันเพิ่มขึ้นหรือมากขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของการขจัดปัญหาให้มันหมดไปและมีการจัดการให้มันเรียบร้อยให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ อนาคตล่ะอนาคตไพ่ขึ้นในเรื่องของการขจัดปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับในปัจจุบันในอนาคตเนี่ยไพ่ขึ้นว่ามันจัดการปัญหาได้และมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยมาสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของการเงินให้เราเนี่ยผ่านพ้นเรื่องวิกฤตต่างๆในเรื่องการเงินต่างๆให้มันดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมจะอยู่ที่ว่าปัจจุบันของเราเนี่ยเราจะจัดการมันอย่างไรมากกว่าในเรื่องของการเงินไม่ให้การเงินเนี่ยมันหลุดลอยหายไปหรือว่าเกิดปัญหาที่มันเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเรามาดูซิว่าในเรื่องพูดถึงเรื่องของการเงินแล้วนะทั้ง อดีตปัจจุบันอนาคตนะครับเราดูในเรื่องของโชคลาภดีกว่านะครับว่าโชคลาภเราจะช่วงนี้จะเด่นไปทางด้านไหนนะครับ ในเรื่องของโชคลาภไพ่ขึ้น ช่องทางแห่งอนาคตนะมีโอกาสเรื่องได้ของเรื่องของโชคลาภนะครับไพ่ขึ้นเป็นเด่นไปในเรื่องของผู้คนนะครับคนรอบข้างนะที่จะคอยสนับสนุนช่วยเหลือให้กับเราเนี่ยมีความปังมากยิ่งขึ้นและยิ่งนะและยิ่งเป็นในเรื่องของพลังงานที่ดึงดูดผู้คนในเรื่องถ้าหากใครทำเกี่ยวกับการค้าขายออนไลน์หรือทำอะไรเกี่ยวกับออนไลน์นะจะดึงดูดคนเข้าหาดึงดูดลูกค้าของเราเนี่ยโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับก็อยู่ที่ว่าเราต้องมีการปรับในเรื่องของความเป็นตัวเองนะครับปรับความมั่นใจตัวเองมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการเงินก็ถูกดึงดูดในทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของด้านอื่นๆในเรื่องของหวยเรื่องของตัวเลขเนี่ยก็ยังไม่ได้มีมามากนักแต่ในเรื่องของการกระทำมากกว่าที่จะส่งเสริมในเรื่องของโชคของเรานะเรามาดูซิว่าในเรื่องของโชคเลยนะมันจะมาจากทางไหนได้บ้างนะครับดูซิว่าเออทางไหนที่มันจะเข้ามาเพิ่มเติมนะสิ่งที่ไพ่กำลังจะบ่งบอกเรานะครับในเรื่องของช่องทางเราดูทั้งสองช่องทางซิในเรื่องของโชคมาทางช่องทางไหน ในเรื่องของโชคนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการที่เราได้มีการกระทำแล้วก็ โชคขึ้นมาในเรื่องของการที่เราจดจ่อแล้วก็มีการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนนะในเรื่องของคนรอบข้างมีการได้รับการช่วยเหลือนะครับจาก ญาติผู้ใหญ่คนรอบข้างหรือเพื่อนฝูงของเรานะครับคนที่เรามีความที่จะ มีการพูดมีการคุยมีการ วางแผนงานร่วมกันนะทำให้ในเรื่องของ งานของเราเงินของเรามันเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นมีคนมาสนับสนุนช่วยเหลือเรามากยิ่งขึ้นในเรื่องของการที่เราจะได้รับพลังงานที่ดีนะครับได้รับในเรื่องของสิ่งที่เราได้รับกำลังใจแล้วก็ได้รับกำลังเงินได้ด้วยนะอ่ะดูซิอีกช่องทางเป็นอะไร ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความโดดเด่นนะไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของอินเทอร์เน็ตอีกแล้วนะครับในเรื่องของออนไลน์นะครับในเรื่องของการปฏิสัมพันธ์การทำเกี่ยวกับสื่อออนไลน์เนี่ยก็จะช่วยโดดเด่นนะครับให้เราได้รับประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ได้รับเงินทองมากยิ่งขึ้นไพ่ขึ้นเป็นเรื่องความร่ำรวยนะโชคในเรื่องของการเงินมันจะเพิ่มพูนมากขึ้นถ้าเราทำอะไรที่เกี่ยวกับ การออกหน้าออกตาทางสื่อนะครับทางอินเทอร์เน็ตนะการโพสต์ในไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรืออะไรก็ตามที่เราสามารถที่จะทำได้หรือมีความถนัดในด้านนั้นๆก็จะเป็นการส่งเสริมทั้งในเรื่องของการเงินของเรานะครับเพราะโชคเรามาในเรื่องของรูปแบบของผู้คนที่ให้การสนับสนุนตัวเรามากยิ่งขึ้นนะก็สามารถช่วยได้เลยณทีเดียวนะครับในเรื่องของการที่เราได้รับการสนับสนุนจากผู้คนเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ เรามาดูในเรื่องของสิ่งที่เราควรระวังนะครับข้อระวังในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินนะครับเราจะ ต้องระวังเรื่องอะไรนะดูซิในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังนะให้ขึ้นเป็นในเรื่องของอจิตใจ นะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของผู้คนนะครับเมื่อมีผู้คนนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์นะมีเรื่องของคนที่มาติเตียนเรานะครับมันทำให้เราเสียจิตเสียใจรู้สึกมันกระทบความรู้สึกของตัวเราทำให้เราสูญเสียในเรื่องของความเป็นตัวเราค่อนข้างเยอะนะครับใครจะพูดจะบอกอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่มันจริงบ้างไม่จริงบ้างแต่หนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างจิตใจเราต้องมีความเข้มแข็งเข้าไว้ไม่งั้นเนี่ยเราจะสูญเสียความเป็นตัวเองคนนี้บอกอย่างนั้นคนนั้นบอกแบบนี้มันทำให้ในเรื่องของเราจะบริหารจัดการการเงินก็ดีหรือการที่เราจะทำงานของเราก็ดีเนี่ยมันทำให้เราทำไม่เต็มประสิทธิภาพในสิ่งที่เราควรจะเป็นนะต้องระวังเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะครับเราดูซิว่าเราจะสร้างแรงดึงดูดอย่างไรสร้างกำลังใจให้มันดียิ่งขึ้นจากสิ่งที่เราต้องระวังอย่างไรได้บ้างนะครับ แล้วก็การที่เราจะเสริมดวงนะครับแล้วก็พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรกับเราบ้างนะดูซิ ในเรื่องของการกระทำนะครับให้ขึ้นเป็นในเรื่องของเอ่อสิ่งที่เราต้องไตร่ตรองความเป็นตัวเรามากยิ่งขึ้นนะในเรื่องของการกระทำต่างๆมันขึ้นอยู่กับว่าเออตัวเราเนี่ยจะเข้าใจสิ่งที่มีที่เป็นอย่างไรมากกว่านะครับแล้วก็พอเราเข้าใจความเป็นตัวเรามากยิ่งขึ้นแล้วนะครับไพ่ขึ้นว่าในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นการกระทำและเราเริ่มต้นนะครับในเรื่องของงานก็ดีสิ่งใหม่ๆที่กำลังเข้ามาในเรื่องของงานในเรื่องการที่เราทำออนไลน์ต่างๆมันเริ่มต้นสามารถทำได้แต่ต้องทำด้วยใจรักทำด้วยความสุขนะครับมันทำให้เราไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากกับการกระทำหรือมันไม่ต้องไปนั่งเบื่อนะครับให้คิดว่ามันอาจจะเกิดความเบื่อกับหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราหลายๆอย่างมันทำให้รู้สึกทุกอย่างมันแย่ไปหมดแต่จริงๆแล้วเนี่ยโอกาสต่างๆเริ่มมาแต่เราไปโฟกัสในสิ่งที่มันเป็นความทุกข์จนเกินไปอันนี้มันจะทำให้จิตใจตัวเรามันห่อเหี่ยวมากขึ้นนะครับเราก็ควรที่จะรับฟังสิ่งที่ดีเข้าหาตัวเราสิ่งไม่ดีเราก็นำมาพิจารณาและกลับมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขให้มันดียิ่งขึ้นนะครับแล้วการมูล่ะเราจะมูอย่างไรนะครับให้การเงินนะโชคของเราดีขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีนะครับถ้าหากเรารู้สึกว่าชีวิตมันแย่เหลือเกินก็อาจจะมีเรื่องของการทำบุญนะการใส่บาตรการ ในเรื่องของการให้ทานนะครับเพื่อส่งเสริมหรือเสริมหรือส่งต่อส่งบุญนะให้กับเจ้าเที่ยวทางนะครับเจ้ากรรมนายเวรและสิ่งไม่ดีที่มันกำลังมีเข้ามาหรือเรากังวลเรื่องอะไรมันทำให้มันปัดเป่าเรื่องร้ายๆปัดเป่าเรื่องไม่ดีและศัตรูหมู่มารที่มารังควานเราเนี่ยจะแพ้ภัยตัวไปเองนะครับเมื่อเราทำสิ่งที่ดีในปัจจุบันจะส่งเสริมตัวเราให้มีความเข้มแข็งทางจิตใจมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เมื่อเรารู้จักตัวเราและว่ารู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรเป็นสิ่งที่ดีอะไรเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเราก็ทำให้ดีที่สุดในปัจจุบันก็จะดีเสียกว่านะครับ เรามาดูในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรเราบ้างนะครับในช่วงนี้ไพ่จะเตือนอะไรเรื่องเกี่ยวกับการเงินที่บังเกิดขึ้นนะดูซิ ในเรื่องของการเงินนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการที่เราจะรับความสำเร็จโอกาสต่างๆเริ่มมีเข้ามาในเรื่องของการเงินนะมันจะมาจากผู้คนนะรอบข้างใกล้ชิดใกล้ตัวเป็นพลังงานที่เราต้องมีการที่จะค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆทำให้มันดีมากยิ่งขึ้นไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นพระแม่ลักษมีไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระพิฆเนศหมายถึงความสำเร็จแต่ต้องระวังเรื่องของความกังวลเท่านั้นเองนะครับทุกอย่างเราต้องคอยที่จะขจัดมันไปด้วยจิตใจที่เข้มแข็งนะครับในห่วงช่วงนี้นะครับก็ปรับจิตปรับใจให้พร้อมนะและทำให้เราไปสู่ความสำเร็จได้ด้วยเช่นกันดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการเงินนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสการเงินเริ่มมีเข้ามาแต่ระวังเรื่องของจิตใจที่ยังติดอกติดใจบางเรื่องบางอย่างอยู่เป็นพลังใจให้นะครับ ก่อนที่จะไปดูเลขมงคลนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้เป็นกำลังใจให้คุณเต้พลังใจในอีกหนึ่งทางนะครับและรวมไปถึงช่วยกันคอมเมนต์หน่อยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็ได้เลขมงคลเลขอะไรแล้วเป็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์กันได้ทุกๆคนเลยนะครับ เลขมงคลของคนเกิดวันจันทร์ดูซิว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลขห้าแล้วก็เลขห้านะครับแล้วก็ขึ้นเป็นเลขแปดเลขเก้านะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของความสิริมงคลด้วยนะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรนะครับคิดอะไรก็จะประสบความสำเร็จเมื่อเรามีเลขเหล่านี้เอาไว้ล้อมรอบของเรานะครับหรือว่าทำวอลเปเปอร์ก็ได้นะครับหรือว่าจะจดใส่กระดาษใส่ในกระเป๋าสตางค์เป็นสิริมงคลให้ได้ทรัพย์ได้เงินได้ทองและเกิดความสิริมงคลกับตัวเราด้วยเช่นกันเป็นพลังใจให้ครับ